พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเป็นเล่มที่ 5 ของพระคัมภีร์และเป็นเล่มสุดท้ายของโทรา หลังจากอพยพออกจากอียิปต์แล้วชาวอิสราเอลก็อยู่ที่ภูเขาซีนายเป็นเวลา1 ปีและทำพันธสัญญากับพระเจ้าของพวกเขาที่นั่นจากนั้นพวกเขาก็เข้าสู่เส้นทางหายนะผ่านถิ่นทุรกันดารและคนรุ่นที่อพยพออกจากอียิปต์ก็ทำให้ตนเองหมดสิทธิ์จะเข้าสู่ดินแดนที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับอับราฮัมดังนั้นพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติจึงเริ่มต้นด้วยภาพโมเสสยืนอยู่ต่อหน้าประชากรรุ่นใหม่ของอิสราเอล อธิบายโทราให้พวกเขาฟังและตรงนี้ก็เปิดเผยถึงเป้าหมายและรูปแบบของพระธรรมเล่มนี้พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติเป็นการรวบรวมสุนทรพจน์ของโมเสสที่ได้กล่าวเรียกร้องคนรุ่นต่อไปของอิสราเอลให้สัตย์ซื่อต่อพันธสัญญาที่ทำกับพระเจ้าของพวกเขา ตรงกลางของพระธรรมเล่มนี้เป็นประมวลบทบัญญัติซึ่งเป็นเงื่อนไขในพันธสัญญาระหว่างพระเจ้าและชาวอิสราเอลบางข้อเป็นเรื่องใหม่แต่ส่วนใหญ่แล้วเป็นการกล่าวซ้ำถึงบทบัญญัติที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้แล้วที่ภูเขาซีนาย นั่นเองเป็นที่มาของชื่อพระธรรมเล่มนี้ในภาษากรีกคือ Deuteronomion ซึ่งแปลว่าบทบัญญัติชุดที่2เนื้อหาที่อยู่รายล้อมกฎเหล่านี้คือสุนทรพจน์ของโมเสสที่แบ่งเป็น2ส่วนซึ่งในแต่ละส่วนก็ยังแบ่งลงไปอีก2ส่วนย่อยให้เรามาดูกันว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้ทำงานยังไง โมเสสเริ่มต้นด้วยการสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเน้นว่าคนรุ่นก่อนหน้านั้นหัวกบฏขนาดไหนในขณะที่พระเจ้าทรงเปี่ยมพระคุณและดูแลมาตลอดที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร ถึงแม้พระเจ้าจะพิพากษาพวกเขาแต่ก็ไม่มีทางทอดทิ้งพันธสัญญาของพระองค์เนื้อหาต่อจากนี้คือคำชุดเทศนาเปี่ยมอารมณ์ซึ่งโมเสสเรียกร้องให้ประชาชนรุ่นใหม่นี้สัตย์ซื่อกับพันธสัญญาให้มากกว่ารุ่นพ่อแม่ของพวกเขา เขาย้ำเตือนถึงบทบัญญัติ10ประการ จากนั้นตรงกลางของส่วนนี้เราก็พบข้อความโด่งดังที่เรียกว่าเชมาโมเสสกล่าวว่าอิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิดพระยาเวห์พระเจ้าของเราพระยาเวห์ทรงเป็นหนึ่งจงรักพระยาเวห์พระเจ้าของท่านอย่างสุดจิตสุดใจและสุดกำลังของท่าน คำกล่าวนี้กลายเป็นคำอธิษฐานประจำวันที่สำคัญมากของชาวยิวและเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆในพระธรรมเล่มนี้เข้าด้วยกันคำว่าจงฟังหรือเชมาในภาษาฮีบรูนั้นมีความหมายมากกว่าแค่การได้ยินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตอบสนองต่อสิ่งที่เราได้ยินด้วยพูดอีกอย่างก็คือนี่หมายถึงการเชื่อฟังและคำว่ารักในภาษาฮีบรูก็มีความหมายมากกว่าแค่อารมณ์หรือความรู้สึกเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่จะอุทิศสุดใจให้กับพระเจ้าซึ่งนั่นรวมถึงความตั้งใจอารมณ์ความคิดและจิตใจ นี่สำหรับชาวยิวแล้วการเชื่อฟังและการอุทิศตัวเพื่อพระเจ้านั้นทำไปเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าการเชื่อฟังบทบัญญัติจะทำให้อิสราเอลแตกต่างจากชนชาติรอบข้างเหมือนที่พระเจ้าได้บอกพวกเขาที่ภูเขาซีนายพวกเขาจะกลายเป็นอาณาจักรแห่งปุโรหิตและโมเสสก็บอกพวกเขาอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ ด้วยการเชื่อฟังบทบัญญัติ ชาวอิสราเอลก็มีโอกาสจะแสดงให้โลกได้เห็นถึงพระปัญญาและความยุติธรรมของพระเจ้า อีกแนวคิดสำคัญในเชมาก็คือ การที่อิสราเอลถูกเรียกให้เชื่อฟัง และทุ่มเทชีวิตให้กับพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้น ในภาษาฮีบรูเขียนไว้ว่าพระยาเวห์ทรงเป็นหนึ่ง เมื่อดูตามบริบทแล้ว ข้อความนี้สื่อว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระเจ้าเพียงองค์เดียวที่อิสราเอลจะนมัสการและเชื่อฟัง พวกเขากำลังจะเข้าไปในแผ่นดินคานาอัน ที่ซึ่งผู้คนกราบไหว้รูปเคารพต่างๆ ที่เป็นตัวแทนถึงสิ่งทรงสร้างในแง่ต่างๆ เช่นดวงอาทิตย์ สภาพอากาศ เรื่องเพศ และสงคราม และโมเสสเห็นว่าการนมัสการเทพเหล่านี้ทำให้มนุษย์ตกต่ำลง และทำลายชุมชนด้วย แต่การนมัสการพระเจ้าของอิสราเอล ผู้เป็นพระผู้สร้างและพระผู้ไถ่จะนำไปสู่ชีวิตและพระพร จากนั้นเราก็พบกับประมวลบทบัญญัติชุดใหญ่ตรงกลางของพระธรรมเล่มนี้ ประมวลนี้ถูกจัดเรียงไว้ตามหัวข้อ เปิดด้วยเนื้อหาเกี่ยวกับการที่อิสราเอลจะนมัสการพระเจ้าของพวกเขา พวกเขาจะต้องมีพระวิหารเพียงแห่งเดียว เพื่อนมัสการพระเจ้าเดียว ยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าจะได้รับการนมัสการเมื่ออิสราเอลดูแลคนยากจน ตัวอย่างเช่น ชาวอิสราเอลทุกคนจะต้องนำรายได้1 ใน 10ของรายได้ทั้งปี มาถวายให้กับพระวิหาร และอีก1 ใน 10ของทุกๆ3ปี ต้องนำไปมอบให้กับคนยากจน ยังมีบทบัญญัติที่ให้อิสราเอลล้ำหน้าในเรื่องความยุติธรรม เมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านโดยรอบในยุคนั้น และทั้งหมดนี้ล้วนผูกพันกับการนมัสการพระเจ้าของพวกเขา เนื้อหาส่วนต่อไปให้โครงร่างคุณสมบัติของผู้นำอิสราเอล เหล่าผู้อาวุโส ปุโรหิต และกษัตริย์ จะต้องอยู่ใต้สิทธิอำนาจของบทบัญญัติแห่งพันธสัญญา ซึ่งพระเจ้าตรัสไว้ว่า พระองค์จะบังคับใช้บทบัญญัติเหล่านี้โดยการส่งผู้เผยพระวจนะมาสอบทานเหล่าผู้นำ แตกต่างจากเพื่อนบ้านของอิสราเอล ที่เหล่ากษัตริย์ถูกมองว่าเป็นเทพเจ้า และเป็นกฎหมายเอง ผู้นำของอิสราเอลต้องอยู่ใต้กฎและใต้ผู้เผยพระวจนะ เนื้อหาต่อจากนี้เป็นบทบัญญัติเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของชาวอิสราเอล เช่นบัญญัติเกี่ยวกับการแต่งงาน ครอบครัว ธุรกิจ และรวมทั้งเรื่องความยุติธรรมในสังคม ระบบกฎหมาย และวิธีการที่จะปกป้องหญิงม่าย ลูกกำพร้า และคนต่างชาติ จากนั้นเนื้อหาเหล่านี้ก็ถูกสรุปโดยบทบัญญัติเกี่ยวกับการนมัสการอีกครั้ง นี่เป็นคำแนะนำในการอ่านบทบัญญัติเหล่านี้ ข้อแรกจำไว้ว่า บทบัญญัติเหล่านี้เป็นเงื่อนไขในพันธสัญญาที่ภูเขาซีนาย ซึ่งมอบไว้ให้กับอิสราเอลโบราณ ซึ่งอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างไปจากคุณอย่างมาก และดังนั้นแล้ว ข้อที่2ก็คือ การนำเอาบทบัญญัติเหล่านี้มาเปรียบเทียบกับกฎหมายในโลกยุคปัจจุบัน ที่มีวัฒนธรรมแตกต่างกันอย่างมาก จึงไม่มีประโยชน์นัก อันที่จริงบทบัญญัติเหล่านี้มีเพื่อแยกอิสราเอลออก เราจึงต้องเปรียบเทียบบทบัญญัติเหล่านี้กับบทบัญญัติของเพื่อนบ้านรอบข้างอิสราเอล อาทิเช่น อัสซีเรียหรือบาบิโลน และเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณก็จะเข้าใจกฎที่ดูเหมือนจะโหดร้าย และแปลกประหลาดนี้ได้ชัดเจนขึ้น คุณจะเห็นว่าพระเจ้ากำลังผลักดันให้อิสราเอลมีความยุติธรรมอันสูงส่งยิ่งกว่าที่ทุกคนเคยรู้จักมาก่อน และสุดท้ายหากพยายามแยกเอาหลักการแห่งสติปัญญาหรือความยุติธรรมที่อยู่เบื้องหลังกฎต่างๆออกมาแล้วคุณก็จะได้พบกับสิ่งที่แสนจะลึกซึ้งนี่เป็นรายการอ่านเพิ่มเติมนิดหน่อย ลองอ่านดูว่าอัครทูตเปาโลทำแบบนี้เป๊ะในพระธรรม1โครินธ์บทที่9ข้อที่9ซึ่งเขาอ้างอิงมาจากกฎในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่25ข้อ4ยังไง หลังจากที่เขากล่าวบทบัญญัติทั้งหมดเสร็จแล้วเขาก็กล่าวคำท้าทายสุดท้ายให้ชาวอิสราเอลเชื่อฟังและรักพระเจ้าของพวกเขา เขาเริ่มต้นด้วยคำตักเตือนและคำกำชับว่าหากอิสราเอลเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าของพวกเขาทุกอย่างก็จะไปได้สวยได้รับพระพรมากมายจากพระเจ้า แต่หากไม่เชื่อฟังและกบฏพวกเขาจะต้องเจอกับความแห้งแล้งโรคระบาดภัยพิบัติและท้ายที่สุดคือการพลัดถิ่นจากแผ่นดินนี้ และโมเสสก็บังคับให้พวกเขาต้องตัดสินใจเขากล่าวว่าในวันนี้ข้าพเจ้าได้ตั้งชีวิตและความตาย พระพรและคำสาปแช่งไว้ต่อหน้าท่านขอให้ท่านเลือกเอาชีวิตด้วยการรักพระเจ้าของท่านและเชื่อฟังพระองค์ แต่แล้วโมเสสก็กล่าวต่อไปว่าข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าหลังจากข้าพเจ้าตายไปแล้วท่านจะกบฏและหันไปจากพระเจ้าและต้องพรากจากแผ่นดินไปซึ่งฟังดูแล้วน่าเศร้าแต่เขาได้อยู่กับคนเหล่านี้มาหลายทศวรรษจนรู้ชัดว่าไม่ค่อยมีความหวังสักเท่าไหร่ ทว่าเรื่องไม่จบเท่านี้โมเสสกล่าวต่อไปว่าวันหนึ่งเมื่ออิสราเอลต้องพลัดถิ่นพวกเขาสามารถหันกลับมาหาพระเจ้าผู้จะตรัสว่าจงให้ใจของท่านเข้าสุนัตเพื่อท่านจะรักพระองค์สุดจิตสุดใจและมีชีวิตอยู่ นี่เป็นภาพเปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนว่ามีอะไรบางอย่างในระดับรากฐานที่ผิดพลาดในหัวใจของอิสราเอล ใจพวกเขาดื้อดึงและแข็งกระด้าง และหัวใจของมนุษยชาติทั้งหลายก็ผิดพลาดเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกลับไปยังการกบฏที่เกิดขึ้นในสวนมนุษย์ฉวยเอาอำนาจปกครองตนมาจากพระเจ้าพวกเขาต้องการกำหนดเองว่าสิ่งใดดีและสิ่งใดเลวผลลัพธ์คือพวกเขาทำให้โลกที่แสนดีของพระเจ้าพังทลายลงไป แต่โมเสสกล่าวว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะทำบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงจิตใจของประชากรของพระองค์เพื่อว่าพวกเขาจะสามารถเชื่อฟังและรักพระเจ้าได้จริงๆจากหัวใจของพวกเขา และพวกเขาจะถูกนำกลับมายังชีวิตแท้ และนี่คือพระสัญญาที่ผู้เผยพระวจนะในยุคหลังจากนี้คือเยเรมีและเอเสเคียลหยิบยกขึ้นมาและเรียกว่าความหวังแห่งหัวใจใหม่ โมเสสจบสุนทรพจน์ของเขาลงด้วยบทกลอนแห่งคำเตือนและบทกลอนแห่งพระพร จากนั้นเขาก็เดินขึ้นไปบนภูเขาและสิ้นชีวิตลง และโทราก็จบลง ประเด็นหลักทั้งปวงที่สร้างความตึงเครียดในโครงเรื่องของพระคัมภีร์ถูกวางให้เข้าที่แล้วแต่ยังไม่ถูกแก้ไขเลยเชื้อสายของหญิงจะมาและจัดการกับมารในตอนไหน พระเจ้าจะช่วยกู้โลกทั้งใบพร้อมกับอวยพรประชาชาติผ่านทางครอบครัวนี้ยังไง และความบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะเข้ามาอยู่กับประชากรที่ก่อกบฏอยู่เสมอๆได้อย่างไร และพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงใจประชากรของพระองค์ยังไง คุณจำเป็นจะต้องอ่านต่อไปเรื่อยๆเพื่อหาคำตอบ แต่สำหรับตอนนี้นี่คือสาระหลักของพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ